ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนต่อเนาะ ในส่วนของ ก่อนหน้านี้เรานำข้อมูลเข้ามาแล้วเนาะของตารางจาก จี ดี Catalog นะคะ แล้วก็จาก Stat Sharing Hub นะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอา Layout เข้ากันนะคะ Layout ที่เราวาง ไว้ที่เราทำไว้ใน PowerPoint เนาะแล้วเราก็ export ออกมาเป็น JPEG นะคะ เดี๋ยวเราจะเอานำรูปเนี้ยเข้าไปอยู่ใน Power BI Desktop เนาะ วิธีการนำรูปเข้าใน Power BI นะคะ ก็คลิกที่แท็บ Insert แล้วก็มาในส่วนของ Image นะคะ จะเป็นปุ่มที่เขียนว่า Add an image to your report นะคะ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เรา เซฟรูปไว้เนาะ รูปแรกหน้าแรกนะคะ เราจะเป็นทำเป็นหน้า Home ก็คือหน้า หน้าแรกของของแดชบอร์ดเราเลยเนาะ ก็จะมี ก็คือเป็นรูปแล้วค่ะเดี๋ยวเอารูปเข้ามาแล้วก็ขยายรูปเราก็จะเปลี่ยนชื่อนิดนึงการเปลี่ยนชื่อก็ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็เขียนเป็น Home นะ เป็นหน้าแรก หน้าที่สอง หน้าต่อมา เราจะตั้งชื่อหน้าว่าหนึ่ง underscore หนึ่งนะคะ เราก็จะนำรูปสไลด์ถัดมานำเข้ากด insert กด image นะคะ ก็นำสไลด์เข้า สไลด์นี้ก็จะเป็นอันรูปสไลด์ถัดมาเนาะ ก็คือ จะเป็นหน้า home แล้วก็มาหน้าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เราจะสร้างความเชื่อมโยงให้มันกดจากหน้าหนึ่งไปหน้าที่สองนะคะ โดยเราจะสร้างปุ่มที่เรียกว่า ปุ่ม ว่างนะคะ insert button แล้วก็มาที่ blank นะคะ จะสร้างปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่ง เราจะมาวางไว้ตรงที่เราต้องการให้มันเป็นปุ่มอะค่ะ นั่นก็คือครอบคำว่าแม่เลยนะ แล้วเราก็กำลังกดในส่วนของ format เนาะ ในสไตล์นะคะ เราไม่อยากให้มันมีขอบนะคะ ขอบ ขอบเส้นของปุ่มเนาะ เราก็มาที่ border เนาะ แล้วก็จาก on เป็น off นะ ก็จะเห็นว่ากรอบของ ปุ่มมาหายไปนะคะ แต่ปุ่มเนี้ยจะถามว่าเราจะ สร้างมันมาเพื่อให้มันทำงานอะไรเนาะ แล้วก็มาในส่วนของ action แล้วก็เลือก on นะ แล้วก็เลือก action เป็น page navigation ก็คือเป็นการ เชื่อมโยงไปที่เพจที่เราต้องการเนาะ อันนี้เราจะให้ destination ก็คือเพจเป้าหมายเป็นเพจหนึ่ง ก็คือให้คลิกปุ่มนี้ แล้วให้เปลี่ยนไปที่เพจหนึ่ง underscore หนึ่งนั่นเอง วิธีการอ่ะเราคลิกเสร็จแล้วเราลองมาทดสอบกันดู เนื่องจากใน Power บี ไอ Desktop เนี่ยถ้าเราคลิกเฉยๆ มันจะเหมือนเป็นการเลือกเนาะ ดังนั้นเขาก็เลยเขียนว่า ให้คลิก Control แล้วค่อยคลิกปุ่มนี้นะคะ มันถึงจะทำงานเนาะ ปุ่มถึงจะทำงานกด Control ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็คลิกเมาส์ อ่ะ ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนหน้าไปละ เช่นเดียวกันเราจะทำแบบนี้อีกครั้งนะคะ กับปุ่ม Home ก็คือเราอยากให้มันย้อนกลับไปหน้าปุ่ม Home ได้ด้วยเนาะ Insert นะคะ ไปที่ Button แล้วก็ไปที่ Blank ก็ได้ปุ่มมาละ แล้วเราก็มาวางที่ Home นะ วางครอบคำว่า Home ไว้เลย เช่นเดียวกันเปลี่ยนสไตล์นะ เอา border ออกนะคะ แล้วก็ Action เป็น Page Navigation แล้วก็ไปที่หน้าหน้าแรกเราหน้า Home นะ อันนี้มันก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องเอ่อตั้งชื่อเพจให้แบบมีความสอดคล้องกันเนาะ เราจะได้ไม่สับสนว่าจะต้องแบบทำไปหน้าไหนนะ อ่ะ อันนี้ถ้าทำเสร็จละสองอัน เดี๋ยวลองคลิกกันดูเนาะ คลิก Control ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็คลิกเมาส์นะคะ Control คลิก อ่ะ ก็จะกลับมา อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างการทำเชื่อมโยงเนาะ เดี๋ยวเรามาสร้างกราฟกัน เราจะใช้กราฟมาจากตารางที่เจ็ดนะคะ โดยจะทำเป็นจากตารางอ่ะ มาดูตารางกันก่อน ตารางเนี่ยจะเป็นร้อยละ แล้วก็ปีวิธีการคุมกำเนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างอาจจะเป็นกราฟแท่งอ่ะ อันนึงละกัน คลิกเลือกในส่วนของ visualization เนาะ build visual เนาะ เลือกเป็น cluster column chart นะคะ พอคลิกก็จะมีหน้าต่างอันนี้ปรากฏขึ้นมา แล้วก็จัดให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเลยเนาะ อ่ะ ขึ้นมาหน่อยนิดนึง เสร็จแล้วมันก็จะมีว่า axis แกนแกน x เราจะให้เป็นอะไรนะคะ แกน x ปกติเนี่ย ถ้าเราทำกราฟเนี่ย ถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลที่เป็น time series เป็นข้อมูลที่มีเวลาเนาะ เราก็จะเอาแกน x เป็นปีนะคะ แล้วก็ข้อมูลก็มาไว้ที่ค่าสังเกตก็จะมาไว้ที่แกน y เนาะ อ่ะ จะเห็นได้ว่าเป็น sum of value เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากตารางเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีเป็นข้อมูลทั้งหมด เอ่อ มีเลขมีสามวิธีการคุมกำเนิดเนาะ ก็คือเป็น legend นะคะ เราก็จะเอา method มาใส่ในส่วนของ legend เนาะ มันก็จะแยกออกมาให้เห็นว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิด อ่า ในปี สองห้าสี่แปด sum value อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เนาะ ก็ อ่ะ เราก็จะได้กราฟออกมาละ ถ้าสมมติเราต้องการเปลี่ยนชื่อกราฟนะคะ ไปที่ เอ่อ format visual นะคะ แล้วก็เลือก general เลือก title เปลี่ยนชื่อเป็น อาจจะเป็น ร้อยละ เขียนชื่อกราฟเนาะ อาจจะเขียนว่าร้อยละของผู้หญิง อายุ สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ที่มีการจำแนกตามการคุมกำเนิด อันนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ได้เนาะ เธอเราก็จะเป็นชื่อแล้วถ้าอยากให้ตรงกลางก็เลือกเอาวางไว้อะไรให้เป็นตรงกลางนะคะ ต่อมาอันนึงที่เราจะปรับแต่งก็คือจะเห็นว่ามันมีจำแนกวิธีการคุมกำเนิดเนาะเป็นเขียนว่า method จะเห็นว่าเราไม่อยากให้มันเขียนว่าแบบ method ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวนี้เรื่องทำกราฟภาษาไทยใช่ไหมคะเราก็จะมาในส่วนของ visual นะคะ ในส่วนของ legend ก็จะเขียนว่าวิธีการก็ได้ วิธีการนะคะก็จะเปลี่ยนละเป็นวิธีการคุมกำเนิดเนาะแล้วก็ถ้าเราเอากราฟมาวาง เอาเมาส์มาวางไว้ที่กราฟก็จะเห็นว่ามีคำมีคำอธิบายของกราฟแท่งนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเขียนว่า year สองห้าสี่แปด วิธีการอ่ะถูกต้องเราเป็นภาษาไทย sum of value จริงๆแล้วหน่วยของ sum of value จริงๆมันคือร้อยละเนาะ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนคำว่า sum of value เนี่ยเป็นร้อยละไปเลยนะคะ จะได้อ่านง่ายเนาะเวลาเอาเมาส์ไปวางไว้ ปีก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนเป็นปีภาษาไทยนะ ถ้าเราเอามาวางก็จะเห็นว่าอ่ะปี สองห้าสี่แปด วิธีการคุมการคุมกำเนิดแบบวิธีการสมัยใหม่อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง เนาะ ก็จะสามารถอ่านได้เลยอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าอ้าวแล้วเราอยากให้มีตัวเลขโชว์เลยได้ไหม เราแบบไม่อยากเอาเมาส์มาวางนะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยการกดไปที่ Format Your Visualization เนาะ แล้วก็มาในส่วนของ Data Label นะคะ เลือก on เนาะ ก็จะโชว์ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราสามารถจริงๆแล้วข้อมูลอันนี้มันเป็นจะเห็นว่าถ้าเราวางเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นข้อมูลทศนิยมเนาะร้อยละมันมีทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่โชว์เนี่ยมันเป็นตัวเลขแบบไม่มีทศนิยม ถ้าเราอยากให้มันโชว์ก็เลื่อนลงมานะคะ ในส่วนของเอ่อ value เนาะก็จะเป็น display unit เนาะอันนี้ก็คือไม่ต้องมี unit นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นทศนิยมให้เลยเนาะหรือเราจะกำหนดว่าทศนิยมสองตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะคะจริงๆจริงๆอืมเอาตำแหน่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ตำแหน่งอาจจะดูเต็มๆไปนิดนึงเนาะอ่ะถือว่าโอเค อยากแสดงทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากเอาแกน y ออกละเพราะว่ามันเป็นเรามีตัวเลขโชว์ที่บอกเอ่อค่าอยู่แล้วในแต่ละแท่งกราฟใช่ไหมคะ จริงๆแกน y ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงค่าแล้วเนาะ เราจะเอาออกเราก็คลิกที่แกน y นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงชื่อแกนเนาะที่เขียนว่าร้อยละ เอาออกไปกว่านะ ก็ปิดไปเลยนะคะ ในส่วนของ title แต่ถ้าเราอยากให้แกน y ออกไปทั้งแกนเลยเนาะ ต้องคลิกตรงหลังคำว่าแกน y เนาะ แล้วก็ on ไปเลย มันก็จะกลายเป็น off นะคะ อันนี้ก็จะหายไปเลยนะคะ เช่นเดียวกับแกน x ถ้าเราไม่อยากได้คำว่าปีเนี่ย ก็มาที่ title เนาะ exit title แล้วก็กด off นะคะ มันก็จะปิดไป แต่จะเห็นได้ว่า กราฟเนี่ยปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เนี่ยมันไม่มีข้อมูลใช่ไหมคะ มีอีกทีคือ ห้าห้า เลยเนาะจาก สี่แปด แล้วก็ ห้าห้า แต่ว่ามันยังมีการแสดงโชว์กราฟอยู่ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลปีอ่ะมันเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนาะมันก็เรียงตามตัวเลขไปนะคะ ถ้าเราอยากให้ตัว แสดงเฉพาะข้อมูลที่มีเนาะ continuous เราก็จะบอกมันว่าจริงๆแล้วมันเป็น เป็นประเภท เป็นประเภท ประเภทหนึ่งเนาะ เป็นแคตตาล็อกหนึ่งนะคะ เราก็เปลี่ยนแคตตาล็อกมันก็จะโชว์เฉพาะกราฟที่มัน มีข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแค่ ห้าห้า ห้าแปด หกสอง หก แล้วก็ สี่แปด เนาะ แต่ว่าเห็นว่ามันยังไม่เรียงเนาะ ถ้าเราอยากเรียงคลิกที่จุดสามจุดเนี่ยนะคะ แล้วก็ sort axis นะคะ คือ คือเรียงแกนนะคะ ให้เรียงตามอะไร อันนี้สมมติให้เราเรียงตามปีดีกว่า ปกติถ้าจะเป็น time series เราจะเรียงตามปีเนาะ แล้วเราก็จะเรียงจาก น้อยไปหามากนะคะ A ถึง Z อ่ะ อันนี้มันก็จะได้ละว่าเป็นปี สี่แปด ห้าห้า ห้าแปด แล้วก็ หกสอง นะคะ แล้วถ้าเราจะอยากเขียนในส่วนของที่มาล่ะ หนึ่งเราสามารถใช้เป็นกราฟได้นะคะ แล้วก็เพราะว่ามันมีซอสอยู่แล้วเนาะว่า คืออะไรนะคะ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ที่มายาวๆเนาะ อันนี้ตัวมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึง เราก็จะในเลือกในส่วนของ call out value เนาะ เอาให้มันเล็กๆนิดนึง สักยี่สิบ พอไหม ยี่สิบยังใหญ่อยู่ ได้ที่มาละเป็น สมมติว่าเราไม่อยากให้ได้ background เนาะอยากไม่อยากให้มันมี background ไปที่ general นะคะ แล้วก็ไปที่ effect ปิด background ออกเนาะไม่เอา background อ่ะก็จะได้แล้วก็เป็นข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติเนาะแต่ว่ามันไม่มีคำว่าที่มาเราอยากได้คำว่าที่มา อันนี้จะต้องพิมพ์เองนะคะหมายความว่าจะต้องสร้างเป็น text box นะคะ ไปที่ home เนาะมีคำว่า text box อยู่ อ่า text box อาจจะพิมพ์คำว่าที่มาแล้วกัน นะคะ แล้วก็ย่อๆหน่อย แล้วก็เอามาวาง หน้าคำว่าสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ เช่นเดียวกันเราเอา background ออกดีกว่า แล้วก็เปรียบปรับขนาดนิดนึง เราใช้ที่ยี่สิบป่ะ ที่สิบสี่แล้วกัน อ่ะ แล้วก็เอา background ออกเนาะ อ่า ก็จะได้ละว่าที่มามาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ อ่ะ ตอนนี้กราฟเราก็จะเสร็จละ อ่ะ ก็จะได้ว่าเป็นข้อมูลเป็นกราฟนะคะ ข้อมูลร้อยละ มีกราฟเนาะ มี legend บอก อ่ะ สมมติ legend อยากไว้ตรงกลางนะคะ เราก็มาที่ legend เนาะ แล้วก็บอกว่าเอามันไว้ที่ตรงกลางด้านล่างแล้วกัน bottom center โอเค ที่มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ อ่ะ นี่เป็นตัวอย่างการสร้างกราฟแล้วเนาะ น่าจะสร้างกราฟกันเป็นหลัก เสร็จแล้วสมมุติว่าเราสร้างกราฟเสร็จละ เดี๋ยว เราก็ต้องกดบันทึกนะคะ กดที่บันทึกซ้ายมือบนเนาะ พอกดบันทึกเสร็จ เราก็จะ publish นะคะ เผยแพร่เนาะ โดยเผยแพร่เนี่ย เราก็จะเผยแพร่ขึ้นไปบนคลาวด์นะคะ อันนี้ก็คือพอกดปุ่ม publish แล้ว มันก็จะถามว่าเราจะเอา publish เนี่ยไป pub เราเอาไปวางไว้ที่ไหน อ่ะ ก็วางไว้ที่ workspace ที่เราต้องการ จะเป็น ถ้าของใครไม่ได้มีชื่อแบบนี้เนาะ ก็จะปกติ default มันจะเป็น my workspace นะคะ แต่อันนี้เราจะทำจะวางไว้ที่ของตัวเองเนาะ ก็เลือก select เข้าไป มันก็จะ publish ไปที่ Power บี ไอ Server นะคะ ตามชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้เนาะ อันนี้ชื่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ แล้วเราลองเข้าไปดูซิว่าไอ้ Power บี ไอ ที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ก็คลิกเข้าไปจากคำว่า Open เมื่อกี้นะ อ่ะ ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น Power บี ไอ ที่อยู่บน Power บี ไอ Server นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในชื่อ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์นะซ้ายมือ เสร็จแล้วเราสามารถ edit Power บี ไอ Desktop บนนี้อ๋อ Power บี ไอ ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ได้นะคะ กดปุ่ม edit ก็ได้ แต่ว่าบางฟังก์ชันมันจะทำไม่ได้ เช่นพวกแบบว่าแก้ข้อมูล edit query อะไรเงี้ยอาจจะทำไม่ได้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราที่เราจะมาทำคือเราจะมาสอน publish กันเนาะ เราจะเอามาไว้ที่หน้าแรกก่อนเนาะ publish ด้วยหน้าแรกนะคะ คลิกไปที่ไฟล์ embed report นะคะ publish to web เนาะ แล้วก็มันจะถามว่าแบบจะ embed in public website ไหมเราก็บอกโอเค เดี๋ยวเราจะ create เลยนะ create code สำหรับเอาไป embed นะคะ แล้วก็ embed นะ แล้วก็กด publish อีกทีหนึ่ง มันก็จะ generate link มาให้นะคะ ซึ่ง link เนี่ย you can share in email นะคะ ใช้ลิงก์บนเนาะ กด copy ไป เราลองดูซิว่า ลิงก์ที่ copy มาเนี่ยเข้าได้ไหม ก็จะเห็นว่าลิงก์ที่ก๊อปมาเนี่ย สามารถเปิดเข้าถึง Power BI ได้เลยนะคะ สมมติเราอยู่ที่หน้าแม่ คลิกจากหน้าแม่ก็จะกลายเป็นหน้าที่สอง คลิกหน้า home ที่สองก็จะกลับมาหน้าแรก อ่า สามารถทำได้นะ เนาะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราทำได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการสอนเบื้องต้นในการทำ Power BI Dashboard นะคะ ว่าทำยังไงนะ ก็ ก็ขอบคุณนะคะ ที่มานั่งฟังมาเนาะ อันนี้ก็จะทำเป็นแล้วเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ลิงก์ที่ก๊อปมาเมื่อกี้ก็สามารถไปส่งต่อให้คนอื่น เพื่อเข้าถึง Power BI Dashboard ที่เราทำมานะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดเลย ขอบคุณค่ะ